ครับเรียนท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับงานในวันนี้ก็เป็นครั้งที่สามนะครับที่เป็นไปตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการะทรวงสาธารณสุขท่านนพตักเตสุทินในการให้เรายกระดับการขออนุมัติขออนุญาตอยอให้ก้าวสู่ระดับสากลน,นะครับเป็นครั้งที่สามแล้วนะครับที่เราร่วมกับภาคเอกชนท,ทุกภาคส่วนทั้งสาภา,าุตสาหกรรมในประเทศไทยแล้วก็สมาคมผู้ประกอบการต่างๆที่เกี่ยวข้อง เรื่องของยาเรื่องอาหารแล้วก็เรื่องของเ,อเครื่องสำอางนะครับเรื่องความงามในการยกระดับกันขอมับขอขอนุญาตทั้ทงเรื่องของการขึ้นทะเบียนอยออแล้วก็เรื่องของการขอนุญาตเรื่องโฆษณาต่างๆก็ได้ทํามาเป็นครั้งที่3ามีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาเป็นตามลาดับนะครับเราก็เป็นการมารายงานผลหลังจากที่ประชุมไปทุกๆ3เดือนครั้งที่1ครั้งที่2แล้วก็มีครั้งที่3ก็ ถือว่าเป็นการเรียกว่าก้าวกระโดดแล้วกันนะครับเป็นที่พึงพอใจของออทั้งภาคเอกชนและร่วมที่เราร่วมมือกันระหว่างภาครัฐเละเชวนโดยอยอยเนี่ยนะครับได้มีการเปลี่ยนแปลงมากมายแล้วก็เป็นกลไกที่สําคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจสุขภาพครับดังผลที่จะเห็นได้ว่าทางสวัสดิการนั้นก็บอกว่าเป็นการปตยบแตงอย่างมากมายนะครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆขึ้นทะเบียนใหม่ๆง่ายขึ้นรวมถึงเรื่องของ การขอรอ,อนุญาตโฆษณาต่างเนี่ยนะครับเราก็มาบรรลุกันถึงเรื่องแนวทางของการที่จะให้เซลล์เลกูเลตคือให้ทางภาคอุตสาหกรรมก็ดูแลตนเองแล้วก็ภาคของโฆษณานก็ช่วยดูแลตัวเองนะครับ,รบเหมือนเป็นหน่วยงานที่กันกองเพื่อให้งานมันเกิดความรวดเร็วเป็นปั๊สแตกขึ้นโดยยังคำนึงถึงสิ่งที่สําคัญก็คือเรียกว่าอำนวยความสะดวกในเชิงการประกอบการบนความสำคัญคือความปลอดภัยของประชาชนเป็นหลักนะครับอันนี้ก็ ป็นความเร็จมากก็ยังมีบางอย่างที่ครั้งนี้ก็ยังมีผู้เสนอแนะเพิ่มเติมในบางรายการเลขน้อยซึ่งถือว่าน้อยมากแล้วนะครับเชื่อว่าครั้งหน้าคงจะไม่มีเรื่องจะคุยกันแล้วเพราะปัญหาเนี่ยเราได้ร่วมกันแก้หมดแล้วนะครับอนอกจากนั้นในวันนี้ที่เราได้คุยกันเรื่งรับฟังความค,ามคามาิดเห็นตามนโยบายของน้ำตีสมศักดิ์เต็ดุูทินนั้นเนี่ยเราก็มีรกรเนินการอีกเรื่องหนึ่งคือมีการแถลงกันความร่วมมือกันในการวิจัยนะครับวิจัยผลิตภัณฑ์ สุขภาพและความงามต่างๆ,ๆร่วมกันระหว่างสภาวสาหกรรมกับอ,อยอเรื่องที่สก็เป็นไปตามที่สภาวสาหกรรมได้เคยมาร่วมประชุมกับผู้บริหารของกระทรวงสาธารณสุขนำโดยท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทิท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนั้นได้มีข้อตกลงกันว่าเราจะเริ่มกําหนดดัดชนีอุตสาหกรรมพืพันธุ์สุขภาพร่วมกันนะครับวันนี้ก็เป็นการครั้งที่ห ในการมาถแถลงดัชนีอุตสาหกรรมหรือพันธสุขภาพนะครับแล้วก็เชื่อว่าคงจะเป็นคนไกที่ช่วยให้ผู้อการได้ดีเห็นแนวโน้มทิศทางในการพัฒนาร่วมกันครับอย่างที่ท่านที่ปรึกษาได้เรียนครับว่าเราก็มีการร่วมมือกับทางสภาอุตสาหกรรมในหลายภาคส่วนนะครับใน เราเทพาะจากการรับฟังความคิดเห็นก่อนหน้านี้มาครับเพื่อนง,งานหลายอย่างแล้วก็มานําเสนอในวันนี้นะครับและที่สําคัญก็คือเราทําความร่วมมือกันในการที่จะมีดัชนีสาสกรรกรโดยที่เอาข้อมูลจากที่ออยอมีอยู่นะครับไปทําให้เกิดดัชนีเพื่อจะเป็นการชี้นําว่าผลการที่ดําเนินการเนี่ยในแง่ครับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างน,นะครับแล้วก็เอาดัชนีนะั้นไปสู่การพัฒนาประเทศว่า เรจะมุ่งไปสู่ด้านไหนนะครับอันนี้ก็จะเกิดประโยชน์ที่สําคัญคือเกิดความร่วมมือกันระหว่างภาครัฐกับภาคเอกชนครับข้อสี่ขรอบนึ่งครับภาคการลิสาหกรรมในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของการดูดีหรืที่หลักคือเนื่องจากดูจากตัวเลขดัชนีเนี่ยนะครับในการขึ้นทะเบียนเนี่ยมีเพิ่มขึ้นมากแล้วก็มันก็ชี้เห็นว่าแนวโน้มการเติบโตของเศรษฐกิจสุขภาพเนี่ยเป็นแนวทางที่เป็นบวกแล้วก็เติบโตสูงข,ขึ้น แล้วก็ภายใต้ในโยบายของรัฐบาลแล้วก็ท่านรัฐมนตรีผมตักเสื้อซนของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็ชัดเจนว่ามีการขับเคลื่อนเรื่องของเศรษฐกิจสุขภาพโดยเฉพาะการส่งเสริมเรื่องยาไทยสมุนไพรไทยขึ้นมาเสริมด้วยก็จะเห็นว่าก็จะมีการขึ้นทะเบียนที่เป็นสมุนไพรยาไทยเนี่ยเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมนะครับรวมถึงการขึ้นทะเบียนของต่างชาติด้วยนะฮะที่เป็นยาของนําเข้าต่างๆน,นะครับ แนวโน้มเนี่ยได้ชัดว่าเพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับแนวทางนะครับแนวทางความรุวเรืองแบบสูงสุดกับสภาวอุตสาหกรรมเป็นยงไบ้างครับับแล้วก็สําหรับในส่วนของสภาอุตสาหกรรมเนี่ยต้องบอกว่าเป็นผู้รับบริการนะครับเราก็ต้องบอกเรียนว่ามาีได้รับความสะดวกเนี่ยเยอะมากนะครับทั้งด้านของสินค้าและบริการเนี่ยรวดเร็ว,วครับแล้วก็มีการอนุมัติ พวกสารกลุ่มใหม่ให้ทับเทียมกับต่างประเทศเนี่ยตอนนี้ก็ถือว่าครบทั้งหมดเหมือนที่ท่านโพสิทธิ์ได้แจ้งไว้ครับว่าตอนนี้แทบจะไม่มีอะไรขอเพิ่มแล้วคือครบทั้งหมดแล้วก็ทางออยอทางกระทรวงสารณาสนเเองเนี่ยก็ยังคิดเผื่อเอาไว้ให้ทางพวกเราเหมือนกันว่าจะทําอะไรต่อไปนะครับรวมไปถึงเป็นเรื่องของการถแถลงดัชนีร่วมนี่แหละครับว่าเรามีการเติบโตอย่างอไรบ้างนะครับแล้วก็ในส่วนสําคัญที่สุดเลยก็คือว่าความร่วมมือไม่ว่าจะเป็นการอบรมนะครับสร้างอาชีพใหม่ๆ ให้กับผู้ขอขึ้นทะเบียนก็ตามทางอาเอนะครับหรือว่าผู้บริการกต่างๆคือตามไปอยู่หลายคณะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการนวดไทยก็คือการเอาพวกกลุ่มของสมุนไพรผลิตภัณฑ์ที่เป็นภูมิัญยางไทยเนี่ยกลับขึ้นมาสร้างให้เกิดเป็นมูลค่าที่เป็นอุตสาหกรรมมหาศาลตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าอย่างไรอย่างไรก็ดีอุตสาหกรรมสุขภาพความงามเนี่ยน่าจะถือว่าเป็นหัวหอกหลักนะครับในผลิตภัณฑ์ของไทยครับก็จะเสริมนิดครับ<น><น> เดี๋ยวผมเสริมนิดเดียวมีอีกเรื่องหนึ่งที่คิดว่าก็จะเป็นประโยชน์ในเชิงเศรษฐกิจของเราด้วยนั่นคือเราก็คงทราบว่าการจัดงานแสดงนิทรรศาการงานสัมมนางานแสดงสินค้าต่างๆเนี่ยหรือเรียกว่าไมค์เนี่ยก็เป็นหนึ่งในเรียกว่าธุรกิจอุตสาหกรรมบริการที่กระตุ้นเศรษฐกิจได้และเสริมเศรษฐกิจได้ในการที่เรารับฟังทีเห็นมาเนี่ยนะครับทางท่นที่สามเนี่ยสรุปเราได้แก้ปัญหา ของการจัดงานเทศกาลงานแสดงสินค้าแบบาตนานาชาติที่ทั่วโลกจะมาจัดงานที่ไประเทศไทยในการนําตัวอย่างสินค้าเข้ามาโชว์แสดงนั้นการขออนุญาตของอะไรของขออกเดิมที่อาจจะยังเป็นอุปสรรคหลังจากเราเข้าใจกันแล้วเนี่ยเราได้ปลดล็อกเหล่านี้หมดแล้วนะครับ<ม><ม>ก็แสดงว่าท่านที่ทําเกี่ยวกับเรื่องการจัดการแสดงสินค้า ในขั้การต่างๆเนี่ยนะครับที่จะให้ไทยเป็นศูนย์กลางของไม้สันดานี้เนี่ยครับณวันนี้ถ้าเกี่ยวอะไรเกี่ยวกับออยอนนั้นออยอนได้แก้กดล็อกให้สะดวกมากเต็มที่แล้วครับครับถ้าในส่วนของการความร่วมมือถึงจากครั้งนี้อย่างที่ท่านที่ปรึกษาได้นําเรียนครับว่าในข้อเสนอในอันนอาจจะน้อยลงแล้วนะครับการความต้องการของผู้ประกอบการเนี่ยอาจจะดูเหมือนน้อยลงแต่ผมเชื่อว่า พอเราทํางานร่วมไปก็สักพักหนึ่งเนี่ยการพัฒนาให้มันก้าวหน้าต่อไปไม่ว่าไม่ว่าจะพอ่อจากทางผู้ประกอบการเองหผู้บวิโภคเองเนี่ยยังจะมีต่อนเนื่องครับทางออยก,ก็จะร่วมมือกับทั้งภาคผู้ประกอบการและครับผู้บริโภคในการที่จะขับเคลื่อนและพัฒนางานของออยไปอย่างต่อนเนื่องค,ครับขอบครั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 บ